สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ป สอง กันนั่นเองค่ะวันนี้ครูกิ๊กก็ไม่พลาดที่จะมีกิจกรรมสนุกๆอีกเช่นเคยมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ วันนี้ครูกิ๊กมีภาพมาให้เด็กๆสังเกตกันด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จากการสังเกตนักเรียนเห็นอะไรในรูปบ้างคะ อืม ใช่แล้วค่ะ จากการสังเกตภาพนักเรียนจะเห็นทั้งต้นไม้ และแสงอาทิตย์ส่องลอดตามช่องของต้นไม้นั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะแสงที่นักเรียนเห็นนั้นมีลักษณะอย่างไรกันล่ะคะ อืม ในข้อนี้นักเรียนตอบได้ตามที่นักเรียนสังเกตได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะผิดหรือไม่นะคะ แสงที่นักเรียนเห็นนั้นมีลักษณะอย่างไรกันคะ อืม ใช่แล้วค่ะ แสงที่นักเรียนเห็นนั้นมีสีเหลืองส้ม เป็นลำแสง และเป็นแนวตรงนั่นเองค่ะ อืม และนอกจากแสงอาทิตย์ในภาพแล้วเนี่ย นักเรียนเคยเห็นแสงจากแหล่งอื่นๆอีกหรือไม่คะ อืม อาจจะมีเพื่อนๆบางคนตอบว่า นอกจากแสงอาทิตย์ในภาพ อาจจะเคยเห็นแสงจากไฟฉาย แสงจากเทียนไข หรือแสงจากหลอดไฟฟ้านั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆสงสัยกันไหมคะว่าแสงมีประโยชน์อย่างไร อืม เก่งมากๆเลยค่ะ แสงมีประโยชน์ช่วยให้ความสว่าง ช่วยในการมองเห็น ช่วยให้ความอบอุ่นนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ จากการที่เด็กๆสังเกตภาพ มีใครพอจะตอบครูกิ๊กได้บ้างไหมนะ ว่าวันนี้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันคะ อืม ใช่แล้วค่ะ วันนี้นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องแสงนั่นเองค่ะ แต่เช่นเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เรามาเตรียมความพร้อมสำหรับการทำกิจกรรมในวันนี้กันก่อนเลยนะคะ ไปเตรียมความพร้อมกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียม ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียน เรามาเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในกิจกรรมนี้กันก่อนนะคะ ในกิจกรรมนี้สำหรับนักเรียนที่มีหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ป สอง เล่มสอง ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่ สอง และ สาม และเปิดหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานป สอง เล่มสอง หน้าที่ สอง และหน้าที่ สาม เพื่อทำการบันทึก แต่ถ้าหากสำหรับนักเรียนที่ไม่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม เด็กๆไม่ต้องกังวลนะคะ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบความรู้และใบกิจกรรมในโฟลเดอร์ที่ครูกิ๊กแนบมาให้ได้เลยนะคะ หรือถ้าหากนักเรียนไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมได้ ให้นักเรียนบันทึกลงในกระดาษ เอ สี่ ตามหัวข้อของครูกิ๊กได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเราเตรียมความพร้อมกันเรียบร้อยแล้ว งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆครูกิ๊กเชื่อว่าเด็กๆน่าจะเตรียมความพร้อมกันเรียบร้อยแล้วแน่ๆเลยค่ะ งั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ บทที่หนึ่ง แสง จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายความรู้เกี่ยวกับแสงได้ สอง เพื่อให้นักเรียนฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้านการสังเกต การลงความเห็นจากข้อมูล สาม เพื่อให้นักเรียนเกิดคุณธรรม ด้านความมีวินัย ความเพียรพยายามในการส่งงานให้ตรงเวลา เอาละค่ะเด็กๆจากจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันคะ อืม ใช่แล้วค่ะ วันนี้นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องแสงนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนจะเรียนได้ด้วยวิธีการใดคะ อืม ใช่แล้วค่ะ นักเรียนจะเรียนได้ด้วยวิธีการสังเกต การลงความเห็นจากข้อมูลนั่นเองค่ะ เมื่อเรียนแล้วนักเรียนจะสามารถทำสิ่งใดได้คะ อืม สุดยอดไปเลยค่ะ เมื่อเรียนแล้วนักเรียนจะสามารถอธิบายความรู้เกี่ยวกับแสงได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราเข้าใจจุดประสงค์กันเรียบร้อยแล้ว งั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ โดยเริ่มจากแนวคิดสำคัญกันเลยค่ะ เราไปดูแนวคิดสำคัญกันเลยนะคะ แนวคิดสำคัญ เด็กๆมาอ่านแนวคิดสำคัญไปพร้อมๆกับครูกิ๊กกันเลยนะคะ แนวคิดสำคัญ แสงมีลักษณะการเคลื่อนที่เป็นแนวตรงจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทาง แสงช่วยในการมองเห็นสิ่งต่างๆ การมองวัตถุในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสม จะเป็นอันตรายต่อตา ดังนั้นการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ต้องทำในบริเวณที่มีแสงสว่างเหมาะสมกับกิจกรรมนั้นๆ จากการอ่านแนวคิดสำคัญกันไปแล้ว เรามาร่วมกันตอบคำถามสนุกๆกันดีกว่านะคะ จากแนวคิดสำคัญ แสงมีลักษณะการเคลื่อนที่อย่างไรคะเด็กๆ อืม ใช่แล้วค่ะ แสงมีการเคลื่อนที่เป็นแนวตรงจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทางค่ะ เอ๊ะ แล้วแสงมีส่วนช่วยในการใช้ชีวิตประจำวันของเราอย่างไรกันบ้างคะ อืม สุดยอดไปเลยค่ะ แสงช่วยในการมองเห็นสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อไปเด็กๆมาสังเกตภาพด้านล่างนี้กันนะคะ เอ๊ะ จากการสังเกตเด็กๆเห็นอะไรในภาพนี้กันคะ อืม ใช่แล้วค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นการเล่นโทรศัพท์มือถือ หรือการจ้องมองสิ่งต่างๆในที่ที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ เอ๊ะ เด็กๆเคยทำกิจกรรมต่างๆในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอกันไหมคะ อืม อาจจะมีเพื่อนๆบางคนตอบว่าหนูเคยเล่นเกมในห้องที่มีแสงน้อย หรือบางคนอาจจะตอบว่าหนูเคยอ่านหนังสือในห้องที่มีแสงสว่างน้อยเกินไปนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วปัญหาในภาพนี้คืออะไรกันคะ อืม เก่งมากเลยค่ะ ปัญหาในภาพนี้ก็คือการจ้องมองสิ่งต่างๆในที่ที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอ จะส่งผลต่อการมองเห็นและเป็นอันตรายต่อตานั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ การมองวัตถุในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสม จะทำให้เป็นอันตรายต่อตานั่นเองค่ะ ดังนั้นการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน จะต้องทำในบริเวณที่มีแสงสว่างเหมาะสมกับกิจกรรมนั้นๆกันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆเข้าใจแนวคิดสำคัญกันเรียบร้อยแล้วครูกิ๊กก็มีกิจกรรมสนุกๆเพื่อทดสอบความรู้ของนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องแสง ก่อนที่เราจะได้เรียนกันด้วยนะคะ โดยให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้าที่สองและหน้าที่สามกันเลยนะคะ เราไปดูสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ สำรวจความรู้ก่อนเรียน สำรวจความรู้ก่อนเรียนเกี่ยวกับแสง โดยตอบคำถามต่อไปนี้ลงในหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่สองถึงหน้าที่สามนะคะ โดยในการตอบคำถามจะมีทั้งหมดสี่ข้อกันนั่นเองค่ะ ในการตอบคำถามสำรวจความรู้ก่อนเรียน เมื่อนักเรียนเรียนบทนี้กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถกลับมาตรวจสอบหลังจากจบบทเรียนได้นะคะคำตอบที่ตอบไปแล้วก่อนเรียนถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องสามารถปรับแก้ไขให้ถูกต้องได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง สิ่งใดต่อไปนี้เป็นแหล่งกำเนิดแสง ในข้อนี้ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่นักเรียนเลือกนะคะ โดยในข้อนี้ประกอบไปด้วยภาพ เปลวไฟจากเทียนไข แหวนเพชร หิ่งห้อย ผนังกระจกบนตึก ไฟฉาย ดวงอาทิตย์ จากทั้งหกภาพเด็กๆคิดว่าภาพใดบ้างนะเป็นแหล่งกำเนิดแสง เมื่อเด็กๆคิดออกแล้วเด็กๆเติมเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่นักเรียนเลือกเลยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวครูกิ๊กจะให้เวลาเด็กๆทำในข้อนี้สักครู่หนึ่งนะคะ โดยในการทำสำรวจความรู้ก่อนเรียนข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถกดหยุดพักเล่นวิดีโอของครูกิ๊กได้นะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในข้อที่สองกันต่อเลยนะคะ เอาละค่ะครูกิ๊กเชื่อว่าเด็กๆน่าจะเติมเครื่องหมายในข้อที่หนึ่งกันเสร็จแล้วแน่ๆเลยค่ะ งั้นเรามาต่อกันที่ข้อที่สองเลยนะคะ ข้อที่สองเมื่อหลอดไฟฟ้าสว่าง แสงจากหลอดไฟฟ้าจะมีลักษณะการเคลื่อนที่เป็นอย่างไร ในข้อนี้นะคะให้นักเรียนวาดลักษณะการเคลื่อนที่ของแสงจากหลอดไฟฟ้านะคะ นักเรียนสังเกตเห็นรูปหลอดไฟด้านล่างกันแล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ในข้อนี้ครูกิ๊กจะให้เวลาเด็กๆได้วาดลักษณะการเคลื่อนที่ของแสงจากหลอดไฟฟ้าสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อในขณะที่นักเรียนกำลังวาดนักเรียนสามารถกดหยุดพักเล่นวิดีโอของครูกิ๊กได้เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อนักเรียนวาดลักษณะการเคลื่อนที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันในสำรวจความรู้ก่อนเรียนข้อที่สามกันต่อเลยนะคะ เอาละค่ะครูกิ๊กเชื่อว่าเด็กๆน่าจะทำสำรวจความรู้ก่อนเรียนในข้อที่สองกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแน่ๆเลย งั้นเรามาต่อกันที่ข้อที่สามเลยนะคะ ข้อที่สาม เราจะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ต้องมีสิ่งใดบ้างคะ อืม จะต้องมีอะไรบ้างคะที่จะสามารถทำให้เรามองเห็นได้ ในข้อนี้เด็กๆสามารถเติมคำตอบที่เด็กๆคิดว่าถูกต้องลงใน หนังสือเรียนได้เลยนะคะ ในขณะที่นักเรียนเติมคำตอบ นักเรียนสามารถกดหยุดพักเล่นวิดีโอของครูกิ๊กได้เช่นเดิมนะคะ เมื่อเด็กๆตอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันในสำรวจความรู้ก่อนเรียนในข้อที่สี่กันต่อเลยนะคะ เอาละค่ะครูกิ๊กเชื่อว่าเด็กๆน่าจะตอบคำถามในข้อที่สามกันเรียบร้อยแล้วแน่ๆเลยค่ะ งั้นเรามาต่อกันที่ข้อที่สี่กันเลยนะคะ ในข้อที่สี่การกระทำในรูปใดต่อไปนี้อาจทำให้เกิดอันตรายกับตา เนื่องจากแสงสว่างไม่เหมาะสม ในข้อนี้ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่นักเรียนเลือกนะคะ โดยในข้อที่สี่เนี่ยจะประกอบไปด้วย ภาพอ่านหนังสือในห้องสมุด ภาพมองดวงอาทิตย์โดยสวมแว่นตากันแดด ภาพอ่านหนังสือในที่มืดโดยใช้ไฟฉาย และภาพดูโทรทัศน์ในห้องมืด จากทั้งสี่ภาพนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าการกระทำในรูปใดบ้างคะที่อาจจะก่อให้เกิดอันตราย อืมครูกิ๊กจะให้เวลาเด็กๆเช่นเดิมนะคะ ในการเติมเครื่องหมายถูกหน้าภาพที่นักเรียนเลือกนะคะ โดยในขณะที่นักเรียนเติมเครื่องหมายถูกนักเรียนสามารถกดหยุดพักเล่นวิดีโอของครูกิ๊กได้เช่นเดิมนะคะ เมื่อเด็กๆเติมเครื่องหมายถูกกันเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันต่อนะคะ เอาละค่ะเด็กๆหลังจากที่เราได้สำรวจความรู้ก่อนเรียนในวันนี้กันไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถสรุปการทำกิจกรรมนี้ได้ว่าอย่างไรกันคะ อืมงั้นเราไปสรุปการทำกิจกรรมกันเลยค่ะ แสงมีลักษณะการเคลื่อนที่เป็นแนวตรงจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทางแสงช่วยในการมองเห็นสิ่งต่างๆการมองวัตถุในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสมจะเป็นอันตรายต่อตาดังนั้นการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันต้องทำในบริเวณที่มีแสงสว่างเหมาะสมกับกิจกรรมนั้นๆเอาละค่ะเด็กๆในการตอบคำถามในสำรวจความรู้ก่อนเรียนที่นักเรียนได้ทำไปเมื่อสักครู่นี้เป็นการตรวจสอบความรู้ของนักเรียนก่อนที่จะเรียนรู้กันนะคะคำตอบที่นักเรียนตอบอาจจะถูกบ้างผิดบ้างก็ได้นะคะเราสามารถตรวจสอบคำตอบที่ถูกต้องหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ในเนื้อหาเรื่องแสงกันไปแล้วนะคะเมื่อคำตอบนักเรียนมีถูกหรือมีผิดนักเรียนสามารถกลับมาตรวจสอบและแก้ไขให้ถูกต้องได้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆจากกิจกรรมที่ครูกิ๊กพาเด็กๆทำในวันนี้เนี่ยเด็กๆสามารถสำรวจความรู้ก่อนเรียนของเด็กๆได้มากน้อยแค่ไหนกันคะ อืมเยี่ยมไปเลยค่ะสำหรับกิจกรรมของครูกิ๊กในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าเด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรและจะได้เรียนเกี่ยวกับคุณครูท่านไหนเด็กๆอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะที่สำคัญเลยก่อนที่เด็กๆจะจากครูกิ๊กไปเด็กๆอย่าลืมบันทึกการทำกิจกรรมให้เสร็จเรียบร้อยนะคะจากนั้นส่งกลับมายังแพลตฟอร์มของโรงเรียนเช่นเดิมค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูกิ๊กก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ครูกิ๊กไปก่อนนะคะบ๊ายบาย